สวัสดีครับ วันนี้พ่อเอ๋มาแทนคุณแม่เจนนี่นะครับ วันนี้เรามาร้าน KAM's roast Bangkok กันนะครับ ร้านนี้เป็นร้านห่านย่างชื่อดังมาจากฮ่องกงนะครับ ถ้าใครเคยไปฮ่องกงแล้วรู้จักร้าน Yung kee เนี่ยเขาเป็นเครือญาติกันนะครับ แต่เขาแยกมาทำตั้งแต่ปี 2014 นะฮะร้านนี้ตั้งแต่ปี 2015 เขาได้ Michelin star 1 ดาวมาตลอด 8 ปีเลยนะครับ ขนาด Yung kee เนี่ยยังไม่ได้ถึงขนาดนี้เลย เรามาชมเมนูเป็ด pipa กันครับ เป็ดที่เป็นเป็ดหนังกรอบนะครับ น่าทานมากเลย แล้วก็มีเมนูเป็ดย่างปกติก็มีนะครับ อันนี้ก็มีหมูกรอบครับ หมูแดง เขาบอกหมูแดงแบบท้องเนี่ยอร่อยมากๆเลย แต่คุณพ่อเอกเขาไม่ได้ทาน พ่อเอกได้สั่งเป็นหมูกรอบกับเป็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมนูที่เราสั่งมีอะไรบ้างอันนี้เรามานั่งดูเป็ดกับไก่กัน อันนี้มีไก่ซีอิ๊วด้วย แล้วก็หมูกรอบ อันนี้หมูกรอบน่าทานมาก อันนี้ suckling pig ก็คือหมูหันนะครับ ตัวละพันครึ่งตัว1,500ครับ ถ้าใครชอบทานหมูหันนี่ต้องมาเลยร้านนี้ แล้วก็มีชิ้นส่วนเป็ดนะครับ มีปีกเป็ด มีกึ๋นนะครับ อันนี้พ่อเอกก็สั่งมา แล้วก็มี ของที่ทานเพิ่ม อย่างเช่นปลาหมึก ไข่พะโล้ เต้าหู้เป็นต้นนะครับ เห็นแล้วอันนี้ยังอยากทานอยู่เลยแล้วมีเห็ดด้วย เมนูต่อไปก็จะเป็นพวก side dish ต่างๆครับ เช่นผักต่างๆ อันนี้เป็น เป็ดย่างหมูกรอบหมูแดงบนข้าวนะฮะ แต่คุณพ่อเอ๋ไม่อยากทานข้าว เดี๋ยวเราจะสั่งเป็นแบบบนบะหมี่ครับ อันนี้มีเกี๊ยวน้ำด้วย แล้วก็มีเป็ดของย่างบนบะหมี่แห้งครับ อันนี้อร่อยครับ แล้วจริงๆเราสามารถสั่งเป็นแห้งหรือเป็นน้ำก็ได้ แล้วก็ special อันนี้ไม่ได้สั่งนะฮะ แต่ดูน่าทาน เดี๋ยวคราวหน้าต้องกลับไปสั่งดูซะแล้ว นี่เป็น steamed white rice แล้วก็จะมีของหวานครับ ของหวานก็จะเป็นประมาณ ถั่วแดง ซุปถั่วแดงเนี่ยนะฮะ จานละ80 แต่พ่อก็ไม่ได้สั่งเหมือนกัน แล้วก็มีไอศครีม แล้วก็เป็นน้ำต่างๆนะฮะ ในเมนูทั้งหมดเนี่ย จะเห็นว่ามีน้ำผลไม้เยอะแยะเลย แล้วก็มีน้ำบ๊วยด้วย พ่อชอบน้ำบ๊วย บรรยากาศของร้านนะครับ น่านั่งมากๆเลย เห็นไหม ที่นั่งค่อนข้างเยอะ มีแบบที่นั่งแบบโซฟาด้วย ของเรามาแล้วนะครับ เป็นชิ้นส่วนเป็ดเป็นปีกเป็ดกับกึ๋นครับ อันนี้ ต้องบอกว่าอร่อยมาก เราสามารถสั่งรวมกันมาได้นะ อันนี้เป็นปีก ฝั่งของปีก เขาตุ๋นมาได้นุ่ม แล้วก็เคี้ยวได้กรุบๆมาก ส่วนกึ๋นนี่ก็ไม่ได้แห้งจนเกินไปครับ เวลากินนี่ก็เคี้ยวกรุบๆอร่อยมาก มีอะไรอีกนะ แล้วก็มีน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มพริกน้ำมัน อันนี้ตัวเองของเราคือบะหมี่ครับ บะหมี่เป็ดกับหมูกรอบ อันเนี้ยน่าทานมากๆ เห็นไหม เนื้อเป็ดเนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องไปคัดเป็ดมาที่ชั้นไขมันกำลังดี รวมถึงหมูด้วยเขาต้องชั้นไขมันกำลังดี เขาไปคัดซัพพลายเออร์เนี่ยใช้เวลา 6 เดือนในการคัดเลยนะครับ ถึงกว่าจะได้ซัพพลายเออร์เป็ดกับหมูกรอบนี้มา จริงๆแล้วของเขาดังเรื่องห่านด้วยแต่เมืองไทยไม่มีซัพพลายเออร์ห่านก็เราก็อดทานกัน แล้วเรามาราด น้ำเขาเรียกเป็นซอสหรือเปล่าซอสบน บะหมี่อร่อยครับน้ำซอสนี่ก็เป็นสูตรเฉพาะของเขา ค่อนข้างดีเลย หมูกรอบนี่เห็นไหม ชั้น เนื้อชั้นไขมันนี่กำลังดีนะครับหนังนี่กรอบมากๆพ่อยทานแล้วแบบกรุบกรับกรุบกรับเลย โอ้เคี้ยวกันได้อร่อยมากแล้วก็มาทานดูบะหมี่ครับเส้นบะหมี่นี่เขาก็นำเข้ามาจากฮ่องกงเลยนะครับส่วนแผ่นเกี๊ยว ในเกี๊ยวกุ้งเนี่ยเพราะพ่อเอ๋ อยากทานเกี๊ยวที่เป็นกุ้งตัวใหญ่อย่างนี้มานานแล้วหลังจากที่ไปทานที่ฮ่องกงแล้วกลับมาเมืองไทยนี่หาไม่ได้เลยนะครับ นี่ในส่วนของตัวเกี๊ยวนี่แผ่นเกี๊ยวนี้เขาก็นำเข้ามาจากฮ่องกงเหมือนกัน คือไม่แน่ใจว่าทำไมเมืองไทยทำไม่ได้แต่ว่าอร่อยมากๆนะฮะมื้อนี้คุณพ่อเอ๋ทานไป เรามาดูกันราคาที่เราจ่ายไปทั้งหมดนะครับ จะหมด700ครับแล้วแต่ว่าจะมี service charge กับ VAT อีกก็ตกไปที่ 823.90 บาทครับ ดังนั้นเราก็ต้องขอ bye bye ร้าน KAM's roast เดี๋ยวคุณพ่อเอ๋พาไปดูร้าน Song fa บากุเตนะครับอันนี้อยู่ในเมกะบางนาเหมือนกันอยู่ในละแวกใกล้ๆกันพอดีจะซื้อกลับไปฝากคุณแม่นะครับคุณแม่เจนนี่ชอบทาน บากุเตร้านนี้มากๆบอกว่าอร่อยทานแล้วแบบสดชื่นครับ ถ้าใครเคยมาลองทานแล้วมา คอมเมนต์กันหน่อยครับว่าเป็นยังไงร้านเนี้ยเวลาเรามาเมกะบางนาเราต้องซื้อกลับบ้านทุกครั้งเลย เมนูที่เราสั่งซื้อกันจริงๆเนี่ยก็คือตัวบากุเตครับที่นี่จะเป็นบากุเตแบบน้ำใสนะฮะ เป็นแบบน้ำใสที่ทานเข้าไปแล้วจะได้รสชาติของ พริกไทยนะกินแล้วจะรู้สึกร้อนเข้าไปอร่อยมากๆฮะเวลาเราสั่งเราก็จะบอกว่าขอน้ำซุปเพิ่มด้วยนะเพราะว่า เราสามารถนำน้ำซุปเนี่ยไปต้มกับกระดูกหมูเพิ่มเติมได้เลยคุณแม่เจนนี่เขาก็จะจัดกระดูกหมูตามมานะครับ ถามว่าอร่อยไหมอร่อยมากเลยครับมื้อนี้นะครับ อันนี้เราซื้อกลับไป เรามาดูเมนูของเขานอกจากบากุเตะแล้วเขาก็มีหม้อดิน หม้อดินก็จะเป็นเมนูที่หลากหลายครับมีหลายหน้าหลายแบบมากเลยเป็นหม้อดินที่มาจากสิงคโปร์ถ้าใครเคยไปสิงคโปร์ก็จะเห็นร้านขายหม้อดินพวกนี้เต็มเลยแล้วก็มาดูเมนูตุ๋นนะครับมีไส้ตุ๋น มีพะโล้ต่างๆอันเนี้ยเหมือนคล้ายๆร้านเมื่อกี้เลยแต่ว่าอร่อยแล้วก็ในส่วนของถั่วลิสงกับผักดองอันนี้ต้องสั่งซื้อไปเหมือนกันอร่อยมากครับอันนี้ก็ได้ Michelin star มาเหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยวไว้คราวหน้าคุณพ่อเอ๋จะพาเพื่อนๆไปทานร้านอาหารอร่อยๆอีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ของช่องคุณแม่เจนนี่ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ